เศร้าไปออดิชั่นหมอลำเสียงแจ๋ว
เราเรียกปวดเอว
เรานอนหลับ
ว่าจะมาอยู่แต่ว่าหมอลำประมวลก่อนให้บรรลุ ว่าจะมาเสียงที่หกพูดพอไปดอก
เออ วางสติ
ใจเกินหน่อยให้แน่
บ้านเนี่ยเขายืนอยู่กับพ่ออยู่อยู่ดิถ้าบังเงือมันดู
พอเป็นเมียมันอาเกียรติก็เมียไง
ไม่ยังไง
พอฉีดน้ำแร่ก้อนขึ้นมา
ก็สีโพดสีโพดเนาะแม่เนาะ
เอากับผมหนึ่งสีคนด้วย
นั่นล่ะเอามานี่พี่น้องอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งอยู่นะครับฟังลำเลืองต่อก่อนต้องขอนแก่นสอดแจ้งน้ำกันมือนี้มวลน้ำกันโอ้ยมือนี้เต้ยเป็นเต้ยมวนเป็นมวนนะครับ
ตีขาลูกเหนียว
เป็นคือแบบนี้เลยได้หน่อยแต่แม่
ว่าพี่เลี้ยงก็ผู้ใหญ่เขาตีไปด้วย
ว่าจะตี
สกิปไป อุ้ยมันมาข่อย
มักไผ่
นี่ตามพูดมาข่อย
มักเอาอย่างมามัก
มากแบบสู้สาวเลยเลย
อย่างสู้สาว
เอ้ยมือนึงกำลังจูบปากเลย
เออ
พอตื่นมาอีกมาหาขวบ ฝัน
กังฟู คิดดีๆนะลูกเด้อ คิดทางแท่ทางโลกสารเขากินหมาอยู่ลูก
นี่นี่ครับให้โอกาสหมาได้เกิด
เอาไปดิเอียงต่อไปดิ
วันนี้สิลองเพลงครูกับลูกสาว
ที่เราเพลงกูกับลูกสาว
นะครับผมมอบพิเศษให้กับแม่แม่สุขคนและกับพี่น้องทั้งบ้านพ่ออาจารย์ครับครูรุ่นนั่งอัวครับไว้นำเสนาน้องครับเพื่อให้น้องๆออกไปบอกบุญพี่น้องไปนั่งฟังเพลงไปนั่งแต่ก็ ไม่รู้เป็นท่านใดลูกหอด เอาฝากให้แม่
เอาคืออะไร
คืออาสัน
คืออาจารย์ไม่ใช่แม่เนี่ย
มึงปืนแต่ได้สิมากูเนาะบอกงานนี่เนาะ
เอาขาว
ขอฝาก ผลงานเพลงเก่าๆตั้งแต่ตั้งวงปีแรก บุรูนักโทษจะเป็นซิงเกิลนะครับผมวันนี้เราเป็นเวอร์ชันของนกพงศกรกับน้องอายสกุณาพร
ตั้งแต่สมัยเราอาปูหมา
ตั้งแต่สมัย
รุ่นบุกเบิกกับที่น้องอัครากร
มารับธนากรคนพูดพม่า
น้องชายนะครับผม
ใจคือเห็นใจ เรื่องน้ำใจ
สิศึกษา
บอกว่าไม่ไหวสิเคยปรึกษา
เว่าอีหลีกัน หัว
หัวสัญญา
กับพี่ว่าไอ้หักว่าจะหัว
เอาอย่ามาโต ว่าเสือ
บอกได้ตัวไอ้จากเพื่อไอ้ตัวหัวเพื่ออีก สาบาน โอ้ทุกทาง ตัวนาง ลมบ่ไม่เทมาขอหักอวดนางจนโลกสลายว่าจะได้น้องว่าหาให้บอกไปจอมมัน
บอกไอ้ผู้โลกคือกัน
สองเฮากันหอมหน่อยได้ไหม
จะมารัก แก้มใสผู้รู้สัญญาหัวใจ ฟ้าดินทลายจะไม่เปลี่ยนแปลง
เป็นยังไงเราเปิดเทอมมือแรก ดีบ่
จ้า
อ่านก็มาจะของในเส้นกระโปรงสีดำเนาะ อยู่บ้านหนึ่งเหรอเนี่ย ใหญ่ได้ยินมาเป็นสาวกระโปรงเรียนเด้อพวกสีน้ำตีคนเด้อ
ไอ้มาตัว บ่เสือ
บอกเลยตัวไปจากเทือไอ้เสียตัวหัวเป็นเดืออีนาง สาบานไปผู้รุ่นเอาหากตัวนางฝ่าลมบ่ไม่เทมาขอหักตัวนางจนโลกสลาย ว่าจังได ตัวหาบอกไปจอมพัน
ไอ้ผู้รู้คือกั
สองเฮาฮักกันหอมหน่อยได้ไหม
น จะมารัก แก้มใสผู้ละ สัญญาหัวใจ ฟ้าดินทลายจะไม่เปลี่ยนแปลง
เป็นสาวสมหน่อยมันนี่จะบอกยากเพื่อเข้าใจว่า
จ้า
ใหญ่พอไปนั่งเรือนอยู่บ้านนันวาดี
โอ้ย ก็บ่ปานนั้นดอกเนาะ
จะบอกยากคือยาปูเพื่อเข้าใจว่า อย่าเอาตัวยากที่เรายัง ครับผม เอายาวกันต่อกันแล้วกันนะครับผลงานเพลงของพี่แพรวแสงทองกับพี่เพชรสารัตน์ครับ อ้อยน้ำใส่หน้าน้อง
น้าทำน้อยน้องแห่งอยากให้อายเข้ามาซอยน้องอยากให้ลองปล่อยน้ำใส่น้าน้อง โอ้ย
เอ๊ะพระเอกคอยก็เป็นไปเล่นตัว จะเกลียดอีกห้าเนี่ยนะ ที่นี้คนบ่ดีนะกันแรงนะกันแรงแรงแรงกันน้องกันน้องกันน้อยซอยบอ น้องสานะน้อง
น้อยที่แม่ให้มา ได้ ยังบ่เคยได้มาไทย แต่อายเอาให้เอามา นั่งลำยากไปวันวัน แต่มาคอยมันลำดี พอฤดูสิทำกินเอาปลาหากินก็ได้
สิให้อายแท้จังใด เลือดของไอ้ความนำสนาดอก สิเอาน้ำเขาไหนสำใด บอกมาไม่ไอพร้อมจะปล่อยน้ำ ไอ้สิไปน้ำสิเอาคนงามนั่นก็เป็นพอสิได้ดูดาสิได้ข้าน้ำก็ตามเราดู
ขยับเข้ามาไปทำเสียหน้าให้แน่
น้องน้องจ้า น้องที่ใจกันแท้
รักเลยอยากขาดคนดูแล
ไอ้สาสาวคนคอยที่
ไปน้ำเสียไปน้ำเสียหน้าให้แน่
คอยน้ำเสียแน่คอยน้ำเสียน้องแน่
ไอ้ จ้าขยับเข้ามาไปน้ำเสียหน้าให้แน่
น้องน้องน้องจ้า แค่น้องที่ใจกันแท้
รักเลยอยากขาดคนดูแล
สาสาวคนคอยที่
ไปน้ำเสียหน้าไปน้ำเสียหน้าให้แน่
คอยน้ำเสียแน่คอยน้ำเสียน้องแน่
ไปน้ำเสีย
คอยน้ำเสียน้องแน่ ส่งผลงานเพลงนี้ครับพี่น้องพอกับนางเอกสาวสิ่งสลิงว่ามีผู้ใดทอง พี่น้องเอ๋ยเป็นน้ำมาส่งสุขนะครับผม
ขยับเข้ามาไปน้ำเสียหน้าให้แน่
น้องน้องจ้า น้องที่ใจกันแท้
รักเลยอยากขาดคนดูแล
สาวคนคอยที่
ไปน้ำเสียหน้าไปน้ำเสียหน้าให้แน่
คอยน้ำเสียแน่คอยน้ำเสียน้องแน่
ไอ้ จ้าขยับเข้ามาไปน้ำเสียหน้าให้แน่
น้องน้องน้อง